กระทงหลงทางนะครับเพิ่นเอาขึ้นจากฝั่งโขง จากฝั่งโขงพู้นครับ ลอยกระทง คนหลายหลายจนหาหม้องนั่งบ่มี บัดนี้เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาจากฝั่งโขงกำลังสิหาพิธี หามไปพู้นครับไปหม้องเก็บของอยู่ทางพู้น เป็นเทศบาล ตำบลเขมราฐ นะครับติดฝั่งโขงอยู่เมื่อกี้เพิ่นจัดใหญ่ครับจัดงานใหญ่แต่ว่า บ่มีมหรสพคือทุกปี บ่มีหมอลำปีนี้จัดแบบเรียบๆแต่ว่าหั้งดูยิ่งใหญ่เหมือนเดิมเพราะว่า เป็นเทศบาลต้องสืบสานประเพณีไว้ อ่ามีการฟ้อนรำนิดๆหน่อยๆเนาะครับ แต่ว่าก็ถือว่า เออ <laughs> เซามีแรงบ่ <coughs> บึกบึน แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงมากๆเลย หนักคักพี่น้อง โอ้ยบึกบึนถือว่า บึกบึนคัก <laughs> อ่ะไปบัดน่ะไป <laughs> สี่คนพี่น้องหาม หามสี่คนผ่านผ่าน ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง กระทงใหญ่ บัดขึ้นมาคือใหญ่ที่พี่น้องบัดลงไปคือน้อยๆหนึ่งพี่น้อง บัดขึ้นมาคือน้อยๆหนึ่งบัดบัดลงไปคือ น้อยๆบัดขึ้นมาคือใหญ่แถวพุ่นน่ะเบิ่งสี่คนหามพี่น้อง ไปเก็บไว้ อยู่หอหม้องเก็บของ อันนี้เป็นของ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหัวนาเดี๋ยวปีหน้าเอาลงมาใหม่พี่น้อง แล้วก็ทาสีใหม่ปรับปรุงใหม่อาจสิเปลี่ยนสีใหม่ ปีนี้เป็นปีธงชาติเนาะครับ
เห็นเห็นเห็นอย่างเล่นไฟมันไหมเขาแจกฟรี
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปเก็บไว้หอประชุม หม้องเก็บของ ด้านในครับ อ่ะขอบคุณหลายๆ เจ้าที่เทศบาลตำบล เขมราฐเพิ่นเก็บกระทงเรียบร้อย ขึ้นจากน้ำ บ่ได้เบิ่งตอนแรกบ่ได้เบิ่งตอนขึ้นจากน้ำบ่ได้สิพาไปเบิ่งตอนขึ้นจากน้ำพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูตอนเพิ่นขึ้นจากน้ำ เออเพิ่นมาจากไส อืม ตอนแรกเพิ่นที่อยู่นี่พี่น้องอยู่น้ำนี่
ไปแล้วบ่แอร์บ่น่ะ
ก็ขึ้นไปยังแต่พญานาคแต่นั้น
รถเดียวไหน
นี่นั่งอยู่นี่
บ่ทันเนาะ
ตอนนี้เหลืออยู่แต่พันแม่ยังเจ้หาหยังเจ้าหาหยัง
ไปเลาะขาย หาคน
หาคนเด้แม่นั่งอยู่นี่ อันนี้มันคนบ่
อันนี้อันพญานาค
<laughs> พญานาค <laughs> เหลือพญานาคว่าเราขึ้น ไปแล้วเรือพี่น้องข้ามแล้วเรือข้ามไปแล้วคุณใช่ล่ะ คือบ่เห็นมาแล้ว บิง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  บิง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 
เอ้า น้องซื้อเพิ่นให้สามมื้อบ่แม่นบ่เจ้าคือบ่อยู่ฮอดสามมื้อ
ข้ามไปแล้วพี่น้อง
เมื่อผู้เดียวก็สิได้เหมาเมื่อแหล้ว
บกแห้งอีหลี ข้าวเดียว อืม อันนี้สาวฝั่งลาวครับเพิ่นกลับบ้าน ไทยไหนเพิ่นน่ะเพิ่นไหนเพิ่นเพิ่นคนไทยบ่ อ๋ออยู่สามมื้อแต่กลับก่อน กลับฝั่งลาว ขอบคุณครับขอบคุณ เอิ้นเรือบ่อย่าพาไปแล้วว่าเอิ้นเรือบ่ ที่ฝาก ฝากของ เพิ่นชินแล่นลงได้สบายเลย
คอเข่ามันต้องแข็ง
อืมแม่นอีหลี ผู้เฒ่าสองเฒ่าป๊ะคือแข็งแรงแท้ เลาหาบของขึ้นบ่แก่งแก่หลายกิโลแต่ละข้าง เป็นซาวกว่าโลพู้นน่ะ แข็งแรงอีหลี ชินใครชินมัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ ชินใครชินมัน หาบของลงโขงหาบของขึ้นโขง เป็นลูกหาบได้สี่สิบห้าสิบอันนี้ก็สามล้อจอดรอพี่น้อง จอดรอลูกค้า <laughs> จอดรอลูกค้ารับแน่บ่รับแน่นะพ่อเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณและขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม ช่องภูดิศพาเลาะยังบ่ผ่านเลยครับยังบ่ผ่านเกณฑ์เด้อ กดไลค์ให้แน่ครับเบิ่งคลิปให้เด้อเบิ่งน้อยๆครับบ่ถ่ายยาวถ่ายหกเจ็ดนาทีครับผมแต่ละคลิปครับขอบคุณมากครับ